ซัมซุงเปิดตัวกล้องดิจิตอลสายพันธุ์ใหม่ Samsung Galaxy Camera ในงาน Photo Fair สองพันสิบสอง ครั้งแรกในกล้องดิจิตอลที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดหนึ่ง Jelly Bean สร้างปรากฏการณ์โหลดแอปมากมายแชร์ได้ทันที กับการเชื่อมต่อ สามจี และ Wi-Fi ทุกที่ทุกเวลา Samsung Galaxy Camera ให้ผู้ใช้สามารถตั้งค่าการถ่ายภาพระดับมืออาชีพได้อย่างง่ายดาย รวมถึงฟีเจอร์ Best Face ที่สามารถเลือกใบหน้าที่ชื่นชอบมากที่สุดของแต่ละคนในภาพหมู่ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนในภาพจะดูดีที่สุด ขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผลความเร็วสูง Quad Core หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ บนจอภาพ เอช ดี Super Clear ขนาด สี่จุดแปด นิ้ว และแอปพลิเคชันมากมายบน Play Store ที่พร้อมให้ดาวน์โหลดอย่างง่ายดายด้วยตัวเอง ทั้งแอปพลิเคชันแต่งภาพ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ YouTube รวมถึงแอปพลิเคชันแชทสุดฮอต ทั้ง ไลน์ WhatsApp และ Chat On ไม่เพียงแต่ความสามารถในการถ่ายภาพคุณภาพระดับมืออาชีพเท่านั้น แต่ยังสามารถแบ่งปันภาพถ่ายและไฟล์วิดีโอ ผ่านฟังก์ชัน Share Shot ไปยังสมาร์ทโฟน หรือ backup ไฟล์เก็บไว้บน Cloud Storage ผ่านฟีเจอร์ Auto Upload ด้วยพื้นที่มากถึง ห้าสิบ กิกะไบต์ Samsung Galaxy Camera วางจำหน่ายแล้วในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีน้ำเงิน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้า Samsung ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม สอง สาม สอง